คะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ตำปลาร้าไปครึ่งไห <laughs> ครึ่งไหพี่น้อง ครึ่งกระปุก กราบสวัสดีนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ ดุษณีสปาชาแนลค่ะนะคะ มืดกระเบื้องตามมืดไปนี่แหละเนาะ ขอบคุณมากๆ นะคะ มาขอบคุณหลายๆ อันนี้ ให้อันกำลังใจสาวสองแคมอยู่ <laughs> พร้อมกันกับแม่ดุษณีสปาชาแนลนะคะ มาทำคลิปนะคะ รอเวลานะคะ จะกลับบ้าน เลาะฮั้วเลาะสวนเฮาจักสองมื้อเนาะ หากินหมากลิ้นฟ้า หากินสะเดาขมๆ พุ้นละ หากินแจ่วกินป่นแมงดาพุ้นละ คาบนี่ตำแจ่วปลาร้าไปก่อนนี่ ปลาร้า ปลาร้าตัวตอนๆ เอ้า ทำไมมันมืดจังล่ะพี่น้องคะ นี่ ตำปลาร้าแจ่ว สว่างสว่างให้หน่อยเฮ้อ นั่นแหละ สมกับว่าเราอยากจะเอา บางคนก็จะบอกว่าอร่อยแซ่บนั่นแหละเนาะ คิดฮอดคิดถึงกันนี่ไง จะได้มองเห็นตัวต่อนตัวปลานี่ไง นี่นะ ตัวต่อนตัวปลานะคะ พอดีเนี่ย ไปเจอหมากลิ้นฟ้า พี่ดุษกะสิเผาสุกๆ กะสิซอยซอยซอยก้อย จังสิกินได้นะคะ เอา กราบขอบพระคุณหลายๆ มาทักมาทายกันค่ะพี่น้อง เอาไว้รอบเย็นๆ ก่อนนะคะ ค่อยเจอกันเนาะ อีกประมาณสักไม่เกินเที่ยงก็ได้โยกย้ายนะคะ ณ ตอนนี้ก็ยังมีเวลา ก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆ เฮาอยู่ ตอนนี้ให้กำลังใจแม่สาวสองแคมเฮาอยู่ <laughs> บอกอยู่ในครัวนี่แหละก็อาจจะมืดๆ ไปจักหน่อย เอาตรงนี้ นี่ไง หน่อไม้ก็เหลืออยู่แค่นั้น แค่นั้น นั่นไง ที่แขวนอยู่นั่นแหละ ไปบ้านก็จังว่ากันใหม่ ทักทายสบายดีนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร เรามาพูดมาคุยกัน พอหอมปากหอมคอทักทายนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 หรือยังไง 15 พฤศจิกายน ว่าสันดีเพิ่นว่า 2568 นะคะ มีเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย ของแซ่บอีสานนี่ไง นี่ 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 แล้วก็นี่ ของเค็ม แล้วก็นี่ อวดของเค็ม พี่น้องไปหามาแวอีกข้างในอีกเยอะนะคะ กินเบิดมีเบิด เบิดปีก็บ่เบิดดอก คุณป้าเพิ่นเฮ็ดไว้ ทักทายสบายดีกันอยู่ห้องครัวเนี่ยนะ อยู่แบบง่ายๆ ง่ายๆ สองเฒ่า ซอยเหลือเจือจุนกันไป ผู้หนึ่งเป็นแฮง ผู้หนึ่งเป็นนั่นนี่แหละ ดูแลกันไปนะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกค่ะนะคะ ก็ขอบพระคุณหลายๆ นะคะ ลืมเอานี่ให้เบิ่งนี่ ที่ตำเสร็จเรียบร้อยนี่แหละ ของฝากลิง นี่ ของฝากลิง ไปบ้านเฮานี่บ่อึดดอก อันพวกอันมะเขือ แตงกวา ประมาณนี้นะคะ คิดฮอดคิดถึงนะ บ่ต้องไปปลูกให้มันเมื่อย ตอนแรกแม่ดุษณีว่าสิปลูกหน้าบ้านหลังบ้านนะ บ่ปลูกแล้วล่ะ ซื้อ 10 บาท 20 บาทก็กินบ่เบิด ว่าซั่นว่า บ่ต้องมาเปลืองน้ำเปลืองแฮงเจ้าของ ว่าซั่นว่า เฮาอยากปลูก คันปลูกแล้วมันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ปลูกแล้วก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง น้องเขยก็บอกว่าป้าไถไว้ให้ละเด้อ อันเครื่องงาน คันสิปลูกหยังก็มาปลูกเด้อ ว่าซั่น มาปลูกเป็นหมู่เป็นพวกกัน บ่ได้อยู่บ้านค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าอยู่บ้านก็จะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นแหละ ถ้าอยู่ยโสแล้วเฮาก็ปลูกถิ่มไว้ก็เป็นภาระเขาคือเก่า เพราะฉะนั้น เบิ่งเหตุการณ์แล้วมันก็ต้องได้อยู่นี่เรื่อยๆล่ะ จนกว่าจะหลังปีใหม่พุ้นละนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ น้องๆ เฮาเนาะ มาเบิ่งอันนี้ อ่ะ ก่อนลงคลิปกะจะอ้างอีกจักหน่อยหนึ่งของแซ่บอีสานนะคะ นี่ ของแซ่บอีสานนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำทักทายนะคะ ดุษณีสปาชาแนลนะคะ เอาไว้รอบเย็นเจอกันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ โอ้ ทำไมมันมืดเนาะ เอา โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายนะคะ